โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องรักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับพบกันในช่อง Bas Channel B กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผมใน อี พี ห้าก็จะเป็น อี พี ที่หกแล้วครับสำหรับอาณาจักรเกลกาวอด้านะครับก็เป็นอาณาจักรในเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดเจ็ดสาม กันอีกเช่นเคยนะครับผมใน อี พี นี้ฮะก็จะทำเป็นการทำยอด เจ ดี ทรงยอดแหลมตามที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นคลิปที่แล้วนะครับก็คลิปนี้ก็คงจะเริ่มต้นทำจริงจังเลยดีกว่านะครับโอเคในระหว่างนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเข้าไปดูคลิปกันเต็มๆกันได้เลยนะครับผมไปกันเลยนะฮะโอเคนะครับอันนี้ก็จะทำเป็น slab นะครับ slab ผมต้องใช้ slab ขาวนะเพราะว่าอันนี้องค์นี้มันเป็น slab ขาวอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว slab ขาวอาจจะสลับข้างล่างอย่างนี้อ่าดูดีก็ตั้งเยอะเห็นไหมสลับแสงไฟไปด้วยนะครับเพื่อจะให้มันดู smooth มากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะสลับแสงไฟใต้ใต้เงาบันไดนะครับที่ทำเป็นคล้ายๆกับปูนปั้นทรงลวดลายไทยอะไรอย่างนี้นะครับที่ทำเจดีย์ทรงอย่างนี้เพราะว่าผมก็อยากจะยึดเอกลักษณ์ของไทยไว้ให้มากที่สุดนะครับซึ่งเอกลักษณ์ของไทยอ่ะอย่างมากบันไดกับ slab นี่แหละมันจะช่วยทำให้เอกลักษณ์ของไทยมันดูเด่นงามยิ่งขึ้นนะครับโอเคตรงนี้ติดไฟแล้วก็จะต้องติดไฟด้านข้างตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มความสว่างในระหว่างชั้นไปเรื่อยๆนะครับโอเคตรงนี้ก็จะเป็นหัวมุมแต่ละหัวมุมเนาะยอดสูงสุดก็คงจะไม่รู้เป็นอะไรนะครับจะเป็นยอดเจดีย์องค์ขาวนะครับจะสลับแซมสีเหลืองนะครับเพื่อเพิ่มความสิริมงคลก็คือสีทองนะครับก็คือ gold block นี่นะครับผมนะก็จะเพิ่มตรงส่วนของคานนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มเข้าไปมากๆนะครับตรงกลางนี้ก็คือจะโล่งนะครับด้านโล่งนี้ก็คือไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปนะครับก็คงจะเป็นอย่างอื่นในพระราชพิธีต่างๆนะครับพระราชพิธีปราบดาสมโภชนะครับก็คงจะมีอะไรใส่เข้าไปในนี้คงจะไม่เปิดเผยให้ท่านผู้ชมได้เห็นหรอกครับก็คือตอนแจกแมทนั่นแหละก็จะได้รู้ว่าข้างในมันจะมีอะไรนะครับก็ไม่บอกแล้วกันนะครับก็คือจะปล่อยโล่งอย่างนี้แหละนะฮะก็ต้องเป็นช่วงที่ปีสมโภชหน้านี้นู่นนะครับทุกอาคารจะมีสิ่งของใส่ไว้ข้างในแต่ละปีนะครับก็เลยคิดว่าตรงกลางนี้คือถ้ามันเป็นโล่งขนาดนี้ก็คงจะใส่อะไรไว้มากมายนะครับคงไม่เลือกอาคารอะไรหรอกนะครับเพราะว่าจะเก็บไว้เป็นอนุรักษ์ของเราในนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์สิ่งของวัฒนธรรมของเราไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมพลามมากทำต่อ <laughs> โอเคตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับลืมไปว่ามันต้องทำเป็นคล้ายๆกับราวบันไดต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอเคตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บแล้วก็นี้นะฮะผมว่าไม่ต้องทำดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่าเพิ่มไปสักสามพอหนึ่งสองสาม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  นี่ไปเรื่อยๆนะฮะ ผมตัดสคริปต์ไปตอนช่วงตรงนี้เสร็จเลยแล้วกันนะครับถ้างั้น โอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะฮะก็จะทำเหมือนเดิมกับชั้นนี้เลยนะครับอันนี้ออกแบบสดๆเลยนะคือ ไม่ได้คิดอะไรไว้เผื่อเหมือนคลิปที่ผ่านมานะนะมาผ่านมานั่นแหละผมก็พูดทุกครั้งแหละว่าจะเป็นการออกแบบที่ไม่ได้คิดวางสคริปต์ไว้ตั้งแต่ล่วงหน้านะครับก็คือจะออกแบบสดๆให้ทุกคนได้เห็นเลยนะครับก็ถ้าใครไม่เชื่อ อี พี ต่อไปผมจะโชว์กระดาษให้ดูผมจะโชว์หลักฐานให้ดูว่าเป็นการคิดจริงๆไม่ได้ใช้การสคริปต์เขียนไว้นะครับแต่สคริปต์เขียนไว้ก็เขียนในหัวแหละคือใครอยากดูก็คงมาผ่าสมองผมได้เอาง่ายๆ <laughs> แต่คงไม่มีใครถึงทำขั้นถึงขั้นนั้นหรอกมั้งนะครับก็มันเป็นเรื่องที่อุจาดมากๆแต่ก็อย่าทำดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมบอกได้แล้วครับว่าเป็นการคิด ไว้ณตอนที่ทำเลยครับก็คือคิดสคริปต์สดๆเลยเลยนะครับ คือเป็นคนที่คิดสคริปต์แบบสดๆไว้แล้วแล้วก็คือทำอะไรก็คือจะต้องคิดไว้ล่วงหน้าไม่ได้นะครับคือจะทำแม่งทำตรงนั้นเลยนะครับคือคิดอะไรไว้แล้วก็ต้องรีบลงมือทำอะไรอย่างนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกไว้ตั้งแต่คลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับที่ผมบอกไว้ว่าเลยลงมือทำดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไป เสียใจทีหลังว่าเราไม่ทำไมไม่ลงมือทำตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้นะครับก็นั่นคือคำคมชีวิตของผมเอง อะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้มากนะครับ ก็คงคิดว่าเป็นคำคมที่สอนใจคนอื่นได้แต่สอนตัวเองไม่ได้สักทีก็พูดง่ายๆก็คือเราใช้ชีวิตของเราไปวันๆน่ะเราต้องมีเป้าหมายนะครับถ้าไม่มีเป้าหมายเราก็อยู่ไม่ได้นะครับคลิปนี้ไม่มีสาระเฉยเลย <laughs> จริงๆช่องเราเป็นช่องที่ไร้สาระมากๆเลยนะแต่ ก็อย่างว่าแล้วครับที่เราบอกไปนั่นแหละนะครับขอให้ทุกคนจงสู้ต่อไปนะครับ ในประเทศที่เป็นอย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ ก็ให้เราได้ใช้ชีวิตต่อไปอย่าไปสนใจใครอะไรมากนะครับก็คือชีวิตของเราเราเลือกเองอะไรอย่างนี้นะครับโชคชะตา เราเลือกเองดีกว่านะครับไม่ต้องให้โชคชะตาที่กำหนดมาตั้งแต่ ชาติโกโหติกาเนี่ยตัดสินนะครับให้เราตัดสินด้วยตัวเองดีกว่านะครับการตัดสินด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีค่าไม่สุดของเราในชีวิตเลยนะจะว่าไปนะครับ ก็ฝากไว้คิดนะครับสำหรับทุกคนน้องๆทุกคนที่จะเริ่มต้นทำ YouTube หรือใครอยากทำอาชีพอื่นๆนะครับก็ลุกขึ้นสู้นะครับอย่าท้อนะครับอย่าท้อกับชีวิตตัวเองมากๆนะครับ ให้ดูคนอื่นไว้นะครับคนที่ต่ำกว่าเราอะไรเงี้ยนะครับอย่ามองคนที่สูงกว่านะครับให้มองคนที่ต่ำกว่าเราพี่นี่ก็มองคนที่ต่ำกว่าเรานะ มันทำให้เราฮึดสู้ได้ทุกครั้งเลยนะ คนที่ต่ำกว่าเราเขายังลำบากกว่าเราเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็คือลุกขึ้นสู้ดีกว่าจะดีที่สุดนะครับ ผมจะว่าไปนะครับผมรู้สึกออกแบบคล้ายๆจะทรงคล้ายๆทรงอ่ามนแปดแปดมนอ่ะคล้ายๆกับ มนแปดเหลี่ยมนะครับก็คือทรงแปดเหลี่ยมไม่เชื่อลองดูดิเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเหลี่ยมจริงด้วย <laughs> ออกแบบยังไงวะเนี่ยแม่สุดยอด ขอโทษ อันนี้ก็สามชั้นเหมือนเดิมนะครับ สามชั้นเหมือนเดิม เหมือนเดิมเช่นเคยโอโจ้ด้วย <laughs> อย่างนี้นะฮะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ จะตัดสคริปต์ไปช่วงที่เสร็จเลยแล้วกันอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> เป็นการตัดสคริปต์ที่โคตรน่าจะดีที่สุดแล้ว อะไรอย่างนี้นะครับ แต่นะโอเค ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสลับกันไปเนี่ยแหละนะครับ สลับ อี พี นี้ก็คงจะมีหลังไมค์อยู่นิดนึงนะครับ ก็คือจะทำให้มันเสร็จไปเลย แล้วก็จะให้ทุกคนได้ดูใน อี พี หน้านะครับ ก็คือก็ไม่อยากทำต่อไปเรื่อยๆเหมือนที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ขอนิดนึงนะครับ ก็คือขอหลังไมค์สักนิดนึงนะครับ ตอนแรกก็ทำหลังไมค์ก็คือทำมาเยอะแล้วทำสูงขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็ต่อไปหลังไมค์ก็คงจะเหมือนเดิมนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะ แต่ก็คือเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อันนี้ก็จะลองดูแล้วกันนะครับ ว่าการสร้างต่อเนื่องแต่ละ อี พี แต่ละ อี พี นี้ก็คือจะเป็นยังไงนะครับ ก็คงถ้าคงดีขึ้นก็คงโอเคนะครับ แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็คงจะทำแบบเดิมนะครับ คือทำหลังไมค์ ให้มากขึ้นแล้วก็ค่อยมาเปิดเผยตอนช่วงคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ปึ๊บ อ่าอย่างเงี้ยแม่เป็นอย่างนี้เหมือนเดิมเลยนะตรงมุมเนี้ยตลอดเลย โอเคว่าจะมืดแล้วนี่หว่าเดี๋ยวจะลองดูซิว่าตอนกลางคืนมันจะเป็นยังไงเนาะ นะฮะ โอ้ตรงนี้มุมสวยว่ะ เฮ้ยขอเก็บสักช็อตหนึ่ง อ่าฮะสวยงามแหม่ โอเค ก็คงถือว่ามาได้เพียงเท่านี้นะครับผมผมก็จะขอลองดูตอนคือว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็ไม่คงต้องลองคืนแล้วแหละเพราะว่าดูตรงนี้ก็คงจะดูสวยงามอลังการเวอร์วังแล้วนะครับคู่กับพระอาทิตย์ตรงนี้ก็คือโคตรดีเลยนะครับโอเคนะครับผมในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมโอเคนะในคลิปนี้ก็คงขอก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้เย่